สวัสดีครับวันนี้พาท่านมา ชมสำนักสงฆ์ เราเข้าไปเดินดูข้างในกันเลยมีอะไร มีอะไรไหม มีพระ
ก็ไปดูมีพระ
รูปปั้นพระอะไรพวกนี้เหรอ
เออพระนอนเป็นแถวหมด พระพม่า
อ๋อพระพระสงฆ์เนี่ยเหรอ เขาทำอะไร นอนทำอะไร
อ่ะพักผ่อนก็เนี่ย
ไปเดินเดินก็ไปดูหน่อย เดินเข้าไปดูหน่อยครับ นี่ก็เป็นสำนักสงฆ์ สำนักสงฆ์อยู่ข้างๆบ้านนี่แหละแต่ตอนนี้ไม่รู้ชื่อเดี๋ยวออกไปถ่ายแล้วก็ ลงเป็นปกไปเลยอ๋อนี่เขามาทำบุญ นี่เขามาทำบุญ ชาวเมียนมา สำนักสงฆ์นี้ก็จะขึ้นชาวเมียนมาเขาจะขึ้นมาก เอ๊ก็ทำสวยดีนะ เป็นอะไรที่สวยสร้างใหม่ นี่รอบๆไปเลย พระ องค์ใหญ่ เดี๋ยวไปถ่ายด้านหน้าด้านหลังเข้ามาทาง นี่พระสงฆ์ พระวัด เอ่อ นี่ข้างบน นี่ อะไร น่าจะเป็น พระจีนหรือเปล่า ไม่รู้ประวัติ รอบๆบริเวณ ที่เขาสร้างนี่เขาเรียกอะไรก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวต้องไปดู ดูประวัติ เอ้ยพูดถูก สร้างเป็นเจดีย์อะไรเจดีย์แปดเหลี่ยมมั้ง น่าจะเป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยม น่าจะเป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยม รอบๆเจดีย์ก็จะมีที่เดิน นี่เป็นพื้น นี่ แต่จะมีชาวเมียนมาเขามาทำบุญกัน นี่ก็เป็นสำนักสงฆ์นะไม่ใช่วัด สำนักสงฆ์ ชาวเมียนมาเขาก็ มาทำบุญกันยิ่งปีใหม่สงกรานต์อะไรพวกนี้ เขาก็จะมา ใกล้บ้านใครบ้านมันสำนักสงฆ์ อยู่ใกล้วัดบางนอนก็จะไปวัดบางนอน วัดบางนอนก็ เอาเมียนมาก็ไปชอบไปทำบุญ นี่เป็นรูปปั้นพญานาค มีช้าง มี ทรงแปดเหลี่ยมนี่ เจดีย์นี่ อืม แปดเหลี่ยม เดินรอบนี้แล้วก็ออกไปนู่นเลย นี่ รอบๆเขาจะสร้างเป็น พระประจำวัน เป็น พระประจำวันพระทรงปางโน้นปางนี้ ลุงไม่เคยรู้จัก เรื่องพระนี่ไม่ชำนาญเลย ดูได้ หาได้แต่ว่าไม่ชำนาญไม่รู้ประวัติอะไรต่างๆ พอดีวันนี้มา เอาของมาถวายเพลก็เลยเห็นมันสวยดีก็เลยถ่าย ถ่ายมา ให้ ก็ก็จะสนทนาธรรมกัน นั่งสนทนาญาติโยมญาติใครญาติมัน เป็นกลุ่ม นี่มานั่ง ทำบุญเสร็จแล้วก็มานั่งคุยกัน เย็นดีตรงนี้เย็น ร่มเย็น ร่มเย็น